สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพูดถึงความหมายของทางสายกลาง หรือความพอดีในชีวิตของเรา ความพอดีหรือทางสายกลางนั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้ผมจะมาพูดให้ฟังโดยละเอียดนะครับ พูดถึงชีวิตของเรานั้น มีการเปลี่ยนแปลง มีการขึ้นลงอยู่ทุกวัน โดยที่เราไม่สามารถที่จะกำหนดหรือกำหนดกฎเกณฑ์ในชีวิตเราได้ แน่นอนครับว่าชีวิตของคนเราบางครั้งก็มากไป บางครั้งก็น้อยไป บางครั้งก็เยอะเกินไป บางครั้งก็น้อยเกินไป ผมจะเปรียบเทียบให้ฟังครับว่า ถ้าคุณมีแก้วอยู่หนึ่งใบ และคุณเติมน้ำลงไป ถ้าคุณเติมน้อยเกินไป แน่นอนครับว่าน้ำก็จะน้อย ถ้าคุณเติมเยอะเกินไป น้ำก็จะหก ถ้าคุณเติมพอดี น้ำก็จะสามารถอยู่ในแก้วได้โดยที่ปริมาณน้ำยังมากอยู่ และไม่หกออกมา หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ เครื่องดนตรี พิณหรือว่ากีตาร์ ถ้าเราปรับสายมันหย่อนเกินไป เสียงมันก็จะไม่ไพเราะ พูดง่ายๆคือเสียงมันจะดังแป๊ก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  เสียงจะไม่ไพเราะ แต่ถ้าคุณปรับสายมันจนตึงเกินไป ถ้าคุณดีดแรงๆ สายก็จะขาด ถ้าคุณปรับสายกีตาร์ให้มันอยู่ในระดับที่พอดีพอดี ไม่ตึงหรือไม่หย่อนเกินไป อยู่ในระดับที่ว่าพอใช้ได้ เมื่อคุณบรรเลงก็จะให้เสียงไพเราะ นี่แหละครับคือความหมายของคำว่าทางสายกลางหรือความพอดี และทางสายกลางจะมาเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราอย่างไร ก็คือเราควรที่จะตั้งมั่นหรือยึดมั่นในสิ่งที่เรามีหรือสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ แน่นอนครับว่า ถ้าเรามีฐานะที่รวย ผมรู้ครับว่าทุกคนก็อยากรวย แต่ถามว่าถ้าคุณรวยเกินไปหรือคุณรวยมากๆอ่ะ คุณมีความสุขหรือเปล่า หรือว่าถ้าคุณถึงขั้นจนและจนมากเกินไป ชีวิตก็ลำบากถูกต้องไหมครับ คุณรวยมากเกินไป คุณก็ต้องเหนื่อย คุณก็ต้องยุ่งกับงานของคุณที่มีให้ทำแบบไม่มีวันหยุด คือคุณต้องเหนื่อยอยู่ตลอดเวลา นี่คือการรวยเกินไป ส่วนการจนเกินไปก็คือ คุณมีชีวิตที่ลำบาก สตังค์จะใช้ก็ไม่ค่อยมี ข้าวจะกินสักมื้อ ก็แทบจะไม่มี แต่ทางกลับกันครับ ถ้าคุณอยู่ในระดับที่พอดีพอดีของชีวิต คุณไม่เดือดร้อน คุณมีอยู่มีกิน คุณมีเงินจับจ่ายใช้สอยโดยที่ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องไม่ต้องกังวลว่าเงินจะพอใช้ไหม วันนี้จะมีข้าวกินไหม วันนี้จะมีเงินจ่ายค่านู่นค่านี่ในชีวิตเราไหม ถ้าคุณไม่มีความกังวลชีวิตคุณ แล้วคุณมีปัจจัยทุกอย่างครบ นี่แหละครับคือความพอดีในชีวิตของคุณ หรือทางสายกลาง สุดท้ายนี้ ผมขอให้ทุกคนยึดมั่นในทางสายกลาง และยึดหลักนี้ในการดำรงชีวิต และชีวิตคุณจะมีความสุขโดยที่คุณไม่ต้องไปแสวงหาสิ่งอื่นสิ่งใดเลย ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณครับ